โอ้โอ้ เออเออเออ เออ เออสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Fall Guys ซึ่งล่าสุดเขามีอัปเดตใหม่นะครับ เกมนี้เออโอเคเกมนี้เป็นเกมฟรีครับ หาโหลดได้ที่ Epic Launcher นะเป็นเพราะเออ เกมนี้มันเล่นยากอะ ไม่ใช่เกมหัวร้อน ถ้า ถ้าไม่นับ Fortnite เกมนี้ก็หัวร้อนอันดับสอง เอาจากคอม โอเคครับโอเกมนี้เราก็ต้อง แข่งกันเราจะเป็นตัว Fall Guys มาแข่งกัน ทุกคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้เนาะก็ค่อนข้างดังอยู่แหละช่วงนี้ ตั้งแต่ที่ Epic ซื้อไปครับผม อันนี้รู้สึกเหมือนเป็นด่านใหม่นะผมอันนี้ผมเล่น Battle Royale Solo นะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า Battle Royale เปล่า เออเออ เล่นบนคอมยังยากขนาดนี้เลย พวกคนที่บอกว่าเขาเล่นบน บนคอนโซลพวกเขาเล่นบน PlayStation เขาเล่นกันได้ไงเออ ขนาดบนคอมยังยากมากเลยนะ หรือว่าผม กากเอง ได้ติดเชื้อมาจาก Minecraft นะครับ ติดเชื้อมาจาก Minecraft แน่เลย โอเคครับ โอเค เราต้องมาทางนี้ ไม่ใช่เราต้องไปทางนู้น แล้วเราก็ตกอีกแล้ว โอเค เราต้องมาทางนี้ แล้วเราก็ต้องมาทางนี้ อีกรอบนึงจากนั้นเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ โอเคครับ โอ้โห จะเข้ารอบไหมเนี่ย เข้ารอบไหมเนี่ย โอ้ เข้ารอบไหมเข้ารอบไหมเข้ารอบครับ สุดยอด โอ้ สุดยอดครับ เข้ารอบด้วย เกมนี้ผมก็เล่นมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยเก่ง ไม่เคยชนะสักครั้ง บางทีเกมมันค่อนข้างยาก โอ้โห คืออันนี้ผมคือผมกดอัดตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแอปอัดมันเพิ่งมาอัดนะคือช่วงนี้ อ่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่เพราะว่า นะช่วงนี้ช่วงนี้ผมเตรียมสอบอยู่นะเตรียมสอบเข้ามหนึ่งก็ ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะครับ ก็นานๆทีลงที นะครับ โอเค ด่านต่อมาคือด่าน Jump Club จากแนวเซล ได้นะ Jump Club เคยเคยอยู่ อ่ะ Jump Club ได้ Jump Club ได้แนวแนวเซล โอเคได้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 มั้งโอเค โอเคครับมา จำขับถ้าสมมติเราโดนฟาดไอไอไอท่อไอตรงเนี้ยฟาดหนึ่งทีคือแบบว่า คือโอกาสโอกาสตกรอบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าบางทีมันก็จะฟุกแบบนี้ จำขับก็คืออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ แล้วก็อยู่ห่างจากผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ โอเค ป้าบโอเคว่าผู้เล่นเขาสามารถที่จะดันเราได้โอเคนะครับโอเคโอ้ย โอ๊บ อ๊บอ่า ตกเรือเหลือคนที่ต้องการตกรอบแค่คนเดียวโอ้โห เกือบไม่รอด <laughs> เกือบไม่รอดนะครับโอ้โห สุดยอด เข้าประตูไปเลยนะครับช่วงนี้ดูบอล ด่านต่อมาคือด่านคาเคียสแลมอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ เป็นด่าน final เออ jumping on pattern tile to prevent car and tentacle and the fall into the water โอเคครับ ก็คือเราต้องปักกัว นั่นเอง อาจจะไม่ต้องปักกัวเราแค่บอกว่าต้องหนีไอ้เจ้าปลาหมึกนะครับ เออแต่ต้องปักกัวแล้วมั้ง แล้วยังไงอะ แต่พอที่มันเปิด emote ได้อะ จะรู้ได้ไงว่าคาเคียมันจะเอาหนวดออกมาไว้ตรงไหนอะ เฮ้ย โอเคอ๋อ จะมีเขียนอยู่ว่าตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้ใช่ไหม ครับ โอเค แล้วผมกรอบกลุ่มกับเพื่อนแล้วกันไม่เคยเล่นเอ๊ เอ๊ล้อเลียนล้อเลียนเจ้าปลาหมึกนะครับ แล้วผมต้องไปตรงไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ ตรงนี้ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหมตกน้ำโอ้ my god โอเคเกือบชนะแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ความจริงตอนนี้ผมอยากเล่น Fortnite มากเลยแหละแต่ว่ามันอัปเดตอยู่ อ๋อ โอเคครับ นะครับรอสักครู่หนึ่งผมขี้เกียจตัดต่อก็ขับค่าไปนะครับซีนตรงนี้ถ้าผมก็เอาหนังสือการ์ตูนมานั่งอ่านเล่นระหว่างรอนะครับ เย่ ทำไมมันหาแมชไม่เจอเลยอ่ะ คุณผู้ชมข้ามไปครับผมไม่ตัดให้ผมไม่ตัดคลิปให้ โอเคครับแมทเจอแมทช์แล้ว โอเค เจอละ อันแรก Dizzy High นะครับ อันแรก Dizzy High เราก็ต้อง เราอ๋ออันนี้ อันนี้ผมเคยเล่นนะอันนี้ผมเคยเล่น ผมไม่อธิบายแล้วเป็นแบบที่ค่อนข้างคอมมอนนะครับคุณผู้ชมน่าจะเคยเล่น ถ้าคุณผู้ชมเล่น Fall Guys นะครับ เดี๋ยว โหลดเร็วๆอาจจะได้เสียงตบอะไรเราตบ โอเคอู้ร้อน เนี่ย อันนี้ผมเปลี่ยนเมาส์ใหม่ เสียงมันค่อนข้างดังกว่าเดิมครับ ถ้าเสียงเมาส์เข้ามาในคลิปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะเมาส์เก่าผม พังไปแล้ว ปาก โอ้ยอี โล ผมก็เรียกว่าปักกูอ่ะตรงนี้ได้ไหม ปักกูตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับโอเค อย่าทลายทะเล โอ้โนโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบอลมันอยู่ตรงนี้มันบั๊กหรอหรือว่าอัปเดตใหม่อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเห็นอัปเดตด้วยกันเออเอาเอาเอา เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้คืออะไร กระเด้งกระดอน ปับปรับปรับปับ โอ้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  โอ้ ตกรอบแน่ตกรอบแน่ตกรอบแน่ ตกรอบแน่อ๋อเข้ารอบแน่ โอ้ โอ้หายไปเน็บ ถ้าผู้ชมมองตรงเท้าตัวละครผมดีจะเห็นว่ามันใส่รองเท้าครับ อันนี้ผมซูมแม็กซิเฟอร์ดูนะบอกว่าแอป ของวิดีโอเขาอะแต่ไม่แน่ใจว่า คุณผู้ชมในคลิปเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ Blast the Tis นะครับ แบบนี้เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนผมอัดคลิปเนี่ย ก่อนอัดคลิปเนี่ยเรา ค่อนข้างหัวร้อน แต่ว่าชอบดนตรี ตักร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 ักกัก อารมณ์เหมือนเล่นคุกกี้รันอะ <laughs> มันมีคุกกี้ตัวนึงที่บอกว่าเสียงแบบนี้ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นใน Breakout มั้งใน Breakout น่าจะ อันนี้น่าจะเหมือนเสียงดนตรีใน Breakout Cookie Run ก็คุยกันเรื่อง Cookie Run ทำไม โอ้ fuck oh no เออ โอเค โอเค เรียนเขาลงเย่ โอเค โอ้ easy เหมือนกันนะเนี่ยยังไม่เคยที่แล้วถึงกูเย่ วันนี้เหมือนกัน อืมด่านต่อไปก็คือ Hell Tag โอเคครับ Hell Tag Hell Tag โอ้ แบบยาก ด่านนี้ยากมากไม่เคยผ่าน Hell Tag เลยหรือว่าเคยอยู่ครั้งนึงก็ไม่รู้เล่นเกมนี้มานานแล้วเหมือนกัน โอ้ผมเป็นคนมีหางผมต้อง รักษาหางของเราครับ โอเค โอเคเราต้องรักษาหางของเราโดยการโดยการไม่ให้เพื่อนมา โดนตัวเราครับ แล้วเพื่อนก็จะมาขโมยหางเรา logic มันก็ logic ค่อนข้างดีนะคือแบบว่าเราต้องมีหางอยู่เราถึงจะไปด่านต่อไปได้ อืมเปมเปม oh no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  คนเยอะคนเยอะ oh no โอ้ไม่นะ โอ้ไม่คนเอาหางเราไปแล้ว ผมเดียว เอาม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 านี่มานี่มานี่เจ้า คิงคองแคงการูมานี่เลย คิงคองแคงการู คิงคองแคงการูโอ้ยเออปะปะซาปะจัน ใครก็ได้ดีใครก็ได้ดี ไม่ได้ฟัง เฮ้ยเฮ้ยผมค้นพบหลักการใหม่ในการเล่นด่านนี้ละ ก็คือ หมุนเมาส์แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวารัวๆ โอ้ไม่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 มันเราเราไม่ได้หาเพื่อนครับ เราต้องขโมยหางเพื่อนเราต้องขโมยหางเพื่อนเราต้องขโมยหางเพื่อนครับ เราต้องขโมยหางเพื่อนเราต้องเร็ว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 ไงไงคนไงนี่ไงเพื่อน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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วขอขโมยหน่อยเพื่อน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 ขอขโมยหน่อยโอ้ยโอเคแพ้ เรายังไม่ได้จริงๆอีกตาหนึ่ง ตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง โอ้ หัวร้อนเห็นไหมหัวร้อน โอเคอีกรอบนึงรอบนี้แล้วจบคลิปเลย โอเคตามเดิมผมไม่ตัดคลิปให้ โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว นี่มันด่านอะไร Skyline Tumble เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นด่านซีซั่นสี่ ก่อน Epic ซื้อ ได้จ้ะ อ้าวไม่เคยเล่น <laughs> ไม่เคยเล่นด่านนี้ จะตุยเย่ไหม อ้าว โอเค โอเค โอ้ นี่มันกดไก่ไง โอ้ บอกว่าเก็บบอลได้ไม่ดี อ๋อผมรู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรโอเคครับ ไปก่อน เราต้อง โอ้ยไม่ใช่เราต้องทำอะไรกันแน่ เรา อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่อ้าวอือหือตุเย่ครับ ตุเย่ครับตุเย่ตุเย่ครับ โอเคครับไม่ยังไม่ตุยยังไม่ตุเย่ยังไม่ตุเย่ อู้ โอเค และอันนี้เราต้องทำอะไรเนี่ยแล้วนี่คืออะไร อ๋อ ปุ่มนั้นมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เราสามารถที่จะ เอ่อ แกล้งเพื่อนที่อยู่ฝั่งนู้นได้ เราต้องรีบหนีครับ เราต้องรีบหนีโอเคครับคุณผู้ชมเราต้องรีบหนีนะครับ เราต้องรีบหนีครับ เราต้องรีบหนีครับ โอเคครับ เอ่อ ถ้าสมมติว่าผมตกไป ถ้าเมื่อกี้ผมจะพูดเลย ถ้าสมมติว่าผมตกไปคลิปนี้จบทันทีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย